แต่เห็น99เนี่ยไม่ใหญ่ได้นะครับ ทุนไป ทุนนึกสภาพเลยถ้ารถไม่มีท่านว่าตายไหม แล้ว ฮัลโหลสวัสดีครับอยู่พวกคุณดั้มซิ่งครับ ทุนนึกสภาพเลยถ้ารถไม่มี ตายอย่างเดียว เป็นลูกแป้งแล้วทำนี้ เป็นลูกแป้งแล้ว <coughs> ทำหลังไอ้แมนนะ <laughs> ไอ้แมนแม่งไม่เหยียบเลย <laughs> วันนี้เราก็ไม่เหยียบแล้ว ไม่เอาแล้วเหมือนเมื่อวาน ตายได้ เมื่อวานเล่นไป 10 เที่ยวเกือบตาย มันควัดพี่น้องเออ ฮัลโหลสวัสดีครับ อยู่ผมคุณดั้มซิ่งครับ ดูอะลูกระนาดทั้งบ่อเลยอ่ะ 2 กิโลกว่า แม่งไม่มีที่เสมอเลยไอ้สัตว์เอ้ย ฝุ่นก็เยอะ ขี่เหมือนเมื่อวานไม่ไหวเลย 10 เที่ยวเมื่อวานเกือบตาย ปกติแล้วก็วิ่งวันหนึ่ง 8 เที่ยว เราลวดเอา 10 เที่ยว ต้องเก็บแรงไว้ที่บ้านด้วย มีรถสวนมา กีปีดก็ร้องแม่งไปเลยสัตว์เอ้ย ไม่รูดอ่ะ รูดไม่ได้ เดี๋ยวเวลาขี่พ้นกำหนดเดี๋ยวมันหักแต้ม หลวดไม่ได้แล้ววันนี้ เมื่อวานไม่รู้แหนบใครหัก ไปเรื่อยๆแล้ว นี่ขนาดลุงพาดก็ไปเรื่อยๆแล้ว การที่ตรวนไปตะกี้ แกก็ซิ่งไม่ไหวแล้ว ถูกกับทางนี้ เก็บแรงไว้ให้เมียที่บ้านด้วย เดี๋ยวพอไปที่บ้านนานทำไม่รอด เดี๋ยวเมียหาว่า ไปกินข้างนอกมาอีก <laughs> โอ้ย ควัด ไม่ไหวเลย นี่ขนาดเล่นโล 3 โล 4 นะ นี่ดูนะ นี่โล 3 แล้วนี่ เกือบตายอ่ะ นี่ 207 นี่ราชาเลย ราชาคลัตช์ ช่วงล่างมันแข็ง ช่วงล่างมันแข็งเกิน การให้ตัวอะไรมันก็ไม่ดี 207 แต่กำลังวังชาอะไรมันดีหมด ยกเว้นช่วงล่างไม่ผ่าน ช่วงล่างมันแข็ง ดูน้องๆ นั่งเขียนบิลนี่ เห็นไหม มาจากอิหร่านนู้น ไม่ไหวเลย เสียเอ้ย เจ็บมันแล้วกำลัง <laughs> ลวดเรียกว่าทริปเดียว สู้ปูไม่ได้เลยว่า 70 ยังซิ่ง เรียกว่าแกที่เวทนู้น นี่วันนี้แกยังลวดได้เลย สู้ไม่ได้ สู้ไม่ได้ สู้แกไม่ได้หรอก แต่ตุ้นเถอะน้อง แยกย้าย แยกย้าย ไปกูสองตัว แยกย้าย เข้ากันกัน เราขึ้นควนนะ ขึ้นควนแล้วก็มันเป็นขี้ตุ่นแบบนี้ ยิงเดี่ยวเลยพี่น้องเอ้ย ยิงเดี่ยวไปเลย รู้ไหมทำไมยิงเดี่ยว เพราะไอ้พวกแรงม้า 300 กว่านี่มันรั่วบรรจัด รั่วบรรจัด แนะนำให้ยิงเดี่ยว เพราะว่าถ้าว่าล้อมันฟรีเยอะ ยางมันขาด มันแตก ไอ้ยางเรเดียลนั่น พอเราปัดมากๆ กัน มันจะหลุดเป็นแผ่นเป็นแผ่นเลย มันไม่เหมือนยางไอ้ผ้าใบ ผมอันนี้ผมยิงเดี่ยวเลยเห็นไหม ผมขี้คร้าน มันปอนี้มันปัด ถ้ายิงเดี่ยวมันควบคุมทุกล้อ มันไม่ปัด มันไม่ปัดเลยยาง ถ้าเราไม่ยิงเดี่ยว มันจะปัดล้อเลย ยางมันจะแหกเป็นแผ่นเป็นแผ่นเลย หลุดออกเป็นชิ้นเป็นชิ้นเลย ยางเรเดียลนั่น โอ้ อาจารย์ โอ้โห อาจารย์ อาจารย์ ทำไมต้องยิงกระต่าย เฮ้ย ทำไมต้องยิงเดี่ยว <laughs> คลิปนี้มีคำตอบครับ ทำไมต้องยิงเดี่ยวเวลาขึ้นเขา ไม่ใช่ยิงกระต่ายนะ ไอ้นู้นยิงกระต่ายให้ลุงรวยไปเลย <laughs> โอ้ย นะ เงียบสักทีเดียว ไอ้ชีวิต ว่างไหมแม่เอ้ย น้องๆ ลองสังเกตเลยนะ 306 308 344 แต่ว่าถ้ายางเรเดียลวิ่งงานบ่อดินนะ จะหลุดออกเป็นแผ่นเลยนะ เวลาปัดล้อ จะหลุดออกเป็นแผ่นเลย เพราะอะไรรู้ไหม เพราะถ้าเราไม่ยิงเดี่ยว เวลาขึ้นเขา มันจะปัดเป็นบางล้อ มันไม่ปัด มันไม่ช่วยขับเคลื่อนไม่ทุกล้อ มันจะเหมือนข้างซ้ายโล่ง ข้างขวาโล่ง อะไรแบบนั้นนี่ มันพอเราไปเตะแบบนี้นะ เตะเป็นคุก เป็นควนแบบนี้ เป็นเนินนั้น ไอ้ล้ออีกล้อมันจะลอย อีกล้อหน้ามันจะค้ำ ล้อหลังมันจะลอย ถึงทีมันจะล้อหลังปัด พอปัดแล้วยางหลุดออกเป็นแผ่น อันนี้เดี๋ยวผมว่ายิงเดี่ยวบ่ได้เราเวลาขึ้นควนนั้น เดี่ยวมันจะได้หลายงานครับ ไม่ใช่เฉพาะเวลารถจมอย่างเดียว งานขึ้นควนลงควน ไปที่ลำบากได้ใช้เดี่ยวได้พี่ เพียงเวลาเราวิ่งเตะบายแล้วนี่เราปลดออก ตอนปลดออกก็ให้จอดรถก่อนต่อปลด เดี่ยวสำคัญมากนะครับ งานบ่อดินนั้น แต่ว่าพวกแรงม้าน้อยไม่ค่อยพรือครับ เหมือนโบ 24 26 ไม่ค่อยพรือ แต่ถ้าเป็น 27 ขึ้นไปแล้ว ยิงเดี่ยวดีหวา ขึ้นบ่ ไม่งั้นหลุดเป็นแผ่นหมดยาง พวกแรงม้าน้อยมันไม่พรือเลย รอบมันได้ รอบมันพอดีเลยของมันนั้นขึ้นบ่ เหมือนบางทีนี่ถอยหลังขึ้นแบบนี้ 195 204 ถอยขึ้นได้บายๆ ครับ แต่ว่าพอ 207 ขึ้นไปแล้ว มันขึ้นไม่รอด ไม่ใช่ขึ้นไม่รอดแล้ว มันฟรี มันปัดล้อ รอบมันจัดเกินนั้น ถึงมันทำให้รถปัดล้อ เดี่ยวสำคัญมากนะครับ เนี่ยเดี่ยว เดี๋ยวผมมา เดี่ยว อธิบายเรื่องเดี่ยวพอได้แล้ว เนี่ยเดี่ยวนี่ เวลาปลดก็ให้รถจอดนะ ให้รถจอดก่อนครับ ต่อปลด เวลายิง ถ้าเราไม่มั่นใจก็ให้รถจอดก่อนก็ได้ ต่อยิง ผมลืมบอกว่าถ้ายิงเดี่ยวแล้วเวลาขึ้นบ่อต้องเล่นเกียร์ไหน <coughs> มันอยู่กับว่าถ้าเป่าว่านานของแต่ละคนมันต่างกันนะ ยิงเดี่ยวมัน ว่ามันต้องขึ้นเกียร์ไหน มันของเรานี่ขึ้นโล 2 ถ้าเป็นไปได้ขึ้นโล 2 ถ้าโล 3 มันยังปัดเลยล้อ โล 3 มันยางมันจะ ล้อมันจะปัดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปั๊บเลย หลุดออกหลายคันแล้ว ขึ้นบนควนข้างบนนู้น ยางหลุดออกเป็นแผ่นเป็นแผ่นหลายคันแล้ว ถ้าเป็นไปได้ให้ขึ้นโล 2 โล 2 แล้วก็ไม่ต้องเร่งมันมาก กำลังมันได้อยู่แล้ว รถขึ้นควน มันอยู่ที่ว่าหน้าแต่ละคนครับ ว่ามันอยู่แบบไหน มันไม่เหมือนกัน งานบ่อดินนี่ถ้าว่าเหมาะที่สุดคือต้องใช้ยางผ้าใบนะครับ ยางผ้าใบ ยางผ้าใบนี่คือว่ามันแน่นอนหวาเพื่อนงานบ่อดิน โอ้ อาจารย์รำ อาจารย์รำ เดี๋ยว ต่อยอาจารย์รำก่อน เดี๋ยวอาจารย์รำ เดี๋ยว อาจารย์จ้า อาจารย์จ้า ไป น้องๆ นี่มัน 24 251 นี่ 195 นี่ไม่ค่อยพรือเรื่องยาง เดี่ยวยิงก็ได้ ไม่ยิงก็ได้บนนี้ แต่ 251 นี่ถ้าว่ายิงดีหวา เพราะรอบมันได้กันนะ ขึ้นบ่อรอบมันจัดกันแล้วนี่ 251 นี่ ยิงเป็นตัว 195 24 นี่ไม่ค่อยพรือกับเรื่องยาง ขึ้นบ่อไม่ อีซูซุนี่ส่วนมากไม่ต้องยิงเลยเดี่ยว ไม่ต้องใช้เลย ตัวการเล่น ล้อมันเล่น มันลูกเล่นมัน คือมันจะมากกว่าฮีโน่ ลงหลุมลงไรมันจะให้ตัวลึกกว่า <coughs> ฮีโน่มานิดเดียวนี่ พอเราถอยขึ้นคุกได้สักนิดนี่คือจะปัดล้อตั้งเป้งกันแล้วเลย มันจะไม่ไปแล้ว ถึงมันเราถอยหลังลงควนนะ ถ้าเราไปถอยขึ้นคุกนั้น รถมันจะลงเหมือนเราปลดเกียร์ว่างกันนี่ เวลาถอยหลังลงควนนะ ยิงเดี่ยวนะครับ ยิงเดี่ยวเลย จะบอกว่าไม่รู้นะว่าตัวไหนนะ แต่ว่าตัว 3 ซีซีเนี่ย ตัว 38 นี่ คือมันต้องยิงเดี่ยว เวลาเราถอยหลังที่ลำบากนะ ที่ลำบาก ถอยหลังลงควนลงเนินได้แบบนั้นนี่ ไม่งั้นมันจะว่าปลดเป็นเกียร์ว่างเลยแหละ ขนาดว่าเรารถอยู่ในเกียร์นะ ถ้าเราไม่ใช้เดี่ยว นี่ตอนนี้ก็รอบจัดกันได้กันแล้วนี่ 26 26 ตัวแรก แต่ถ้าพอได้ยางผ้าใบไม่ไกลปรือ โอ้ นี่ก็ 26 ตัวแรก ไปก่อน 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 โอเค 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 ไปก่อน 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 เนี่ยพอมาสวนทางกันตรงนี้ โอ้ เสร็จซะ เนี่ยมันตัวเตะปะนี่มันอะไร เราถอยหลังมันแล้วตีตี แต่ว่าตีต่ำกว่าเดินนั้น ให้ยิงเดี่ยวเลย ถ้าเดินมายิงเดี่ยวมันลงพรูดเลย เลยรถลงมันรถเกียร์ว่างนี่ แล้วถอยหลังลงจากเดินนั้น ถอยหลังลงตี มันไม่เหมือนอีซูซุ อีซูซุการให้ตัวล้อ ล้อหลังมันจะดีมากกว่า แต่ว่าอีซูซุล้อมันจะชิดกว่านะครับ ชิดกว่าฮีโน่ ฮีโน่ล้อจะห่างกันมาก ล้อหลังกันไปวัดแลนะ ล้อหลัง ระหว่างล้อต่อล้อมันจะห่างกันมากเลยฮีโน่ อีซูซุอัน ล้ออันช่วงหลังอัน มันจะชิดกันตึงแบบนี้เลยนี่ ชิดตึงกันเลยนี่ คือความห่างนะว่าราคานี้ได้ ห่างกัน แต่ก็ฮีโน่เป็นศอก ความห่างระหว่างล้อ ลองไปวัดกันเลยนะ ความห่างของช่วงล้อ ล้อหลังกันนะ นี่มัน 207 นี่คือกำลังแรงม้าได้เม็ด ลากหางอยู่หลังเดิน วิ่งงานบ่อดินได้เม็ด 207 แต่อันเลยช่วงล่างแข็งเด้งเลย พอเข้าบ่อดินวันนี้กวัดหวารถทุกรุ่น 207 กวัดหวาเพื่อนครับ ทุกยี่ห้อนะ อีซูซุ 207 จะกวัดหวายี่ห้ออื่น เพราะช่วงล่างมันแข็ง เวลาขับหลังเดินนี่รถเปล่านี่ไปขึ้นแต่ขอบพานนี่ดังต้องรถไปปานนี้เลยแหละ อีซูซุ 207 นี่ นู่นพ่วงก็เข้าได้นู่นอันนี้ คันนี้เดี๋ยวทำคลิปใหม่อีกสักคลิปเดียว สั้นยาว สั้นต่อยาวตัดคันนี้ มันมาหลายเรื่องหลายราวคันนี้ ไอ้หัวลาก 30 ล้อนี้ คันนี้ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังสักคลิปเดียว คันนี้ เดิมเป็นอะไรมาก่อนกันแล้ว อันนี้ก็พอผมลงคลิปไป มีคนที่ว่าเขารู้ประวัติรถคันนี้นะ เขาเม้นมาบอกว่าเดิมเป็นไอ้นั้น เป็นไอ้นั้น เป็นไอ้นี่ ก็ผมว่า สั้นต่อยาวตัดเลยคันนั้น พอเปลี่ยนเจ้าทิ้ง ต่อทิ้ง เปลี่ยนเจ้าทิ้ง ตัดทิ้ง โอเค คลิปนี้บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ